สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นแกงไก่ใส่วุ้นเส้นจ้า มื้อนี้ มื้อนั้นอิหยังก็มีแม่ วุ้นเส้น ยำ มื้อนี้แกงไก่จ้า แรกก็มาตำพริกจ้า ใส่กับตะไคร้ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยพร้อมเด้อจ้า ส่วนผักก็สิมีเป็นตะไคร้จ้า ผักหอมบัวแบบนี้
แม่น
แล้วก็มีผักอีตู่จ้า ง่ายๆ เลยเมนูมื้อนี้
ซุมหนึ่งสิตำมนๆ ซุมหนึ่งเอาไว้
คือเก่าล่ะจ้า มักกดไลค์ ถืกใจกดแชร์จ้า นี่คลิปช่องครัวน้องเนยจ้า ตำมันเข้ากันจ้า หอมๆ เครื่องเทศ
ต้อนรับอ้ายมาแต่ปีใหม่
จ้า
ปีใหม่ย้อนหลัง
ส่วนเรื่องครีมมัน น้องเนยก็สิเว้าตอนกินเด้อจ้าเด้อ จ้า ตอนนี้ก็ตำเรียบร้อยจ้า เข้าขั้นตอนเลย ไก่นี่คือซื้อมาเด้อจ้า
ไก่บ้านเด้นี่ มาคั่วเอง
ตัวหนึ่งมามีแม่ แม่น จักบาทนี่แม่
ซื้อมาโล 3 ขีด 130 นี่
บุ้ย มีฮอดไข่เนาะ
แม่น
คือดีแท้จ้า มาเฮ็ดกันเลยจ้า ต่อไปก็เอาตะไคร้กับบักพริกที่เองได้ตำเมื่อกี้อะจ้า พริกแห้งนะจ้า
ตะไคร้หดน้ำมันกรอบ ตำมุ่นดีๆ จะบ่แหยะ
จ้า จ้า ต่อไปก็ปรุงจ้า บัดทีนี้ใส่ อึ๊บ น้ำปลาร้าจ้า เอามาให้ไก่เพิ่นก่อน ใส่ของพี่เอาอีกแหละ อันนี้ก็แล้วแต่คนมักจ้า ไผมักแซ่บนัวหลายก็ใส่หลายจ้า
อันนี้ก็ใส่จักหน่อยกันนะ
แล้วก็ผงชูรสจ้า
จะใส่บัดสิเซาอีก ถ้าบ่แซ่บวะ แซ่บก็เอาเลย
แล้วก็เทน้ำมาแบบนี้
น้ำปลาเฮาเลยลูก
อันเดน้ำปลาแม่ อันเด
โอ้ <laughs> เปิดหน่อยโพดติ
เว้ย มันหน่อยได้ใหญ่อยู่เด้นี่ เพิ่นน่ะล่ะบ่เห็นจ้า แล้วก็เกลือจักหน่อยจ้า เพิ่มรสชาติ
เอาน้ำใส่หน่อยหนึ่ง
แล้วเอาไปคั่วจ้า บัดทีนี้ ตามแม่ไปเลย
มันกำลังลุกๆๆ
ตึ๊บ คั่วจ้า บัดทีนี้ คั่วให้มันสุก มามีแม่ หรือว่าปานกลาง
คั่วมันสุกเติบพุ่นละจ้า
จ้า ส่วนเส้นนี่ซื้อมาก็แช่น้ำไว้จ้า ให้มันบ่บูด มาอีแม่ เฮ็ดง่าย กินง่ายจ้า จ้า คั่วให้มันหอม เครื่องมันเข้ากันจ้า เอาไข่แม่คือบ่เฮ็ดหยังกับมันแม่ โอ้ย กินจั่งซี้ได้บ่
มัน
จ้า จ้า ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วจ้า ตอนนี้ มีแม่ เมนูนี่คนบ่คาวแม่
บ่ปานใดดอก เฮาก็บ่ได้คนคัก น้ำร้อนแล้วเนาะ
บ่ปานใดดอกจ้า
น้ำร้อนแล้วเนาะ ไก่มันก็จะหดตัวเข้า
จ้า ตอนนี้ก็หอมได้ที่ สุกได้ที่แล้วจ้า น้องมีดก็เติมน้ำจ้า บัดทีนี้
แต่ว่า เออ สมควรแล้ว
พอสมควรแล้วติ
เออ
จ้า
เดี๋ยวใส่น้ำอีกเด้ เพราะว่าได้
โอ้ย ใส่เส้น ควร ย่านบ่เห็นให้แม่ ย่านกล้องบ่ อ๋อ เห็นแล้ว นี่จ้า มึงเทน้ำใส่จ้า แล้วยังบ่เดือดอยู่ ถ้ามันเดือดจักหน่อยบัดนี้ จ้า ต่อไปก็เอาเส้นลงเลยจ้า บัดทีนี้ เส้นที่แช่น้ำเรียบร้อยจ้า มัน 5 นาทีจ้า หรือว่าไฟฟ้าก็บ่ต้องแช่โดนก็ได้จ้า จ้า น้องเนยมีเส้น จ้า ตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วจ้า อะไรใส่ตะไคร้จ้า อันนี้ซอยๆ จ้า ล้างก็มาซอยๆ ไว้ แล้วก็เอาผักลงเลย ตะไคร้ทุบพร้อมอยู่น่ะ
ทุบก็รู้
ได้หอมเนาะ
แม่น น้ำมันออก
จ้า แล้วก็ใส่ผักจ้า
น้ำมันออก มันหอม หอมมันก็บ่คัก
เอาอีตู้ได้แบกว่าใส่ทั้งกันลูก
ใส่อยู่ลูก เดี๋ยว
หอมแล้วจ้าตอนนี้ โอ้ เอาเลยมีดแม่ ผัก
ไก่บ้านเนาะ มันแซ่บคักอยู่แล้ว
จ้า อันเนี้ยมันนะคักนึงจ้า มันขึ้น ไก่นี่มันมันแถมอยู่
ยามนี่มันมันพร้อมเนาะ
จ้า
แต่บ่แม่นยามนี่นะ โอ้ ฝนได้หยอดน้ำมันเลยจ้า ตอนคั่ว
ใส่ผักเข้าไปแล้ว
ไก่เป็นมันๆ คัก
แม่ แม่เฮ็ดเบิดบ่ไก่นี่
บ่จ้า สิปิ้งอยู่
อ๋อจ้า
เฮ็ด
ต่อไปก็สิปิ้งไก่จ้า บัดทีนี้ แม่หมักเรียบร้อยก็มาปิ้งจ้า ก็ถ้ามีปิ้งไก่จ้า บัดทีนี้
ไก่สุกก็กินเลย
แล้วมีปิ้งไก่สุกอะกินเลยจ้า แม่ก็สิตัดไปตอนกินเลยจ้า
เห็นส่วนล่าง
เอา เหมือนที่นี่ มาครับผม
กินดีๆ ฟ้า
โอ้ มากับเฮา สวัสดีสองครัวน้องเนยครับผม ไป
ดีแล้วจ้า กินข้าวเด้อบัดนี้ โอ้ย ส่วนปิ้งสุกอันนี้อันอืดเลยวะ
อันไหน
เส้น ฮ้อนอยู่แต่ว่าอันน้ำมัน
เมนูหยังแน่นี่ มีแต่ไก่นั่นแหละเตี้ย ก็สิเฮ็ดหลายอย่างเนาะ ไก่ตัวหนึ่ง ยังแม่คือยังต้มเส้นใส่หนังไก่
เดียวกัน
ผักกันจ่องนี่ อู้ นี่เด็ดอยู่นี่ครับ กับแจ่ว ปิ้งผักกันจ่อง ปิ้งผักกันจ่อง กับแจ่วกับบักแข้งครับ ผักข้างบ้านเก็บเอาส่วนหลาย
มาเลยจ้า มากินกัน แซ่บๆ มาเช้า
ดูซิมน้ำกันนั้นเพียงใด อู้ หนาว เย็นจ่อยๆ ครับ ภาคอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์
จ้ำแจ่วนี่กินยังบ่เผ็ด
นู่นเจอกล่องไม่บ่ค่อยชัดมันเลย
ไม่ตับมันลูก เครื่องของฟังว่าตับ
นี่คือผักกันจ่องไง
มันกินจังซี่
ปิ้งผักกันจ่อง ธรรมดาได้ acting พร้อมเลย มา ตั้งอยู่กล้อง
จ้ะ
ไก่
ตั้งไว้ไก่ไง
ไก่สุกมันนั่นน้ำเบิดเลย
จ้ะ
ของพ่อแม่เราก็ต้องลงแป๊บเดียวหันหลังได้กินก่อน
โอเค
ได้ละ ไม่กินรส
เห็นเจ้าของบ่หั่น มึงมานั่งนี่นะซั่น
บ่ บ่ กินเลย กินเลย
เอาอีหล่ามานั่งอยู่นี่ไหม
กินเลย
เดี๋ยวสิยับไปพุ่น
ไก่ เสียงเนาะ
ทั้งต่างหากเลยนี่ เอาลูก ออกไปนะ
ปิ้งไก่จ้านี่ แซ่บๆ ฮ้อน
มันต้องเอานอนแซ่บๆ ตัว
เฮ้ย แซ่บๆ ตัว ฮ้อน
ๆ มันคือสิกินก่อน มันคือสิแซ่บเลย ฮ้อนก็มันยังแซ่บตัว ปิ้งไก่ ตำแจ่วบอง มันไปยามกับเด็กอยู่
หนาวจริง
ได้หมูหลายตัวก็อยู่ ปกติไม่หายยังอันที่ปกติ
10 นาที
เอาลูก ฟัง
มันบ่มีโฆษณาเขามันทำนี่มัน
จ้ะ บ่ทันมีโฆษณา ปลากำจองแซ่บด้วยค่ะ
ไฟบีบบังคับ อากาศเย็นจ้อยๆ ต้องมือมือกำน้องน้ำ
เพิ่นไกล
เพิ่นไกลผม
มันมาเล่นปีใหม่ เพิ่นกินข้าวนำ เพิ่นนอนนำเลยจนมื้อคืนหนึ่ง
ทำไมเถอะ
เพิ่นมาแต่หาลูกสาวเพิ่นที่ไสเพิ่นมาไกลนี่
พยายามเงียบๆ ก่อนนะ ใครติดเบ้ากับกล้องครับ เพราะว่าต้องจะฟ้องนะ ผมใส่ให้บ้าง ต้องบอก นี่เสียงรถไก่เฮี้ยนทางก็บอกไป เนี่ย ก็ยังไม่ต้องสนใจผมเบิ่งครับ
จ้ะ
โอ้ย
ไม่รู้
หมาน้อยหลายครับผม <coughs> รถตำตายได้อยู่เบิดแล้ว
ตายตัวนึง
ผู้ใดเมาเนี่ยนะ
เดี๋ยว ลุงมัก เว้ย นั่นไหม ตามหน่อยนั่นไหม ลุงทำหน่อยไหม
เงินพยายามหน่อยบางสิจบ
เอาไปพอป้าหยางแล้วแล้วว่า
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรละจ้า วันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เป็นภาพครอบครัวเลยจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย